สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะไม่ได้มาสอนหรือว่ามาแนะนำโปรแกรมอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นคลิปที่อยากจะขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ มียอดติดตาม 500 Subscribe นะ แล้วก็มีของขวัญพิเศษที่อยากจะมอบให้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ BaseMesh Character นะครับของ Blender ที่ผมได้รวบรวมเอาไว้นะครับ หรือสามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ต้นฉบับเองก็ได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมลงไว้ข้างล่างนี้นะครับ เป็นไฟล์แจกฟรีนะสำหรับ BaseMesh นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เป็นต้นแบบ คาแรกเตอร์ นะครับที่เราสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปปั้น หรือไปจัดท่าทางจากรูปร่างต้นแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เลยนะ ก็ทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกมากๆนะครับ สามารถนำไฟล์ไปใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ใช้แล้วเป็นอย่างไรก็ส่งผลงานมาให้ดูกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านอีกครั้งนะครับ ทางผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์นะครับทำอัปเดตสาระดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คอยติดตามกันได้นะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ